สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้พบกับผมนาย eSahatsawat Panweang กับรายการ GameFam กันนั่นเองนะครับ ก็ บอกได้เลยว่ารายการ GameFam เนี่ยเป็นรายการใหม่ที่ ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับเกม มีสาระน่ารู้ มีทิปการเล่นเกม หรือความรู้เกี่ยวกับเกมนั่นเองครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะ พามาให้รู้จักกับ e-sport ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังรู้จักกีฬา e-sport กันบ้างไหมครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะ รู้จักกันมาบ้าง หรือได้ยินผ่านหูกันมาเนาะ ก็วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของกีฬา e-sport เป็นที่นิยมกันมาในช่วงนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่ากีฬา e-sport เนี่ย มันบูมมาจากต่างประเทศตั้งนานแล้ว แต่ว่าประเทศไทยเนี่ย เพิ่งจะเริ่มมีบทบาท แล้วก็ฮิตกันในช่วงนี้นั่นเอง ก็ จะบอกได้เลยว่า รัฐบาลเนี่ย จะมาสนับสนุน e-sport แบบเต็มที่แล้วนั่นเอง ก็ คุณผู้ฟังครับรู้ไหมครับว่า e-sport เนี่ยย่อมาจากอะไร เป็นกีฬาแบบไหน ก็กีฬา e-sport เนี่ยนะครับ ก็เป็นกีฬา เกี่ยวกับ Electronic e-sport ชื่อย่อของมันเป็นกีฬาเกี่ยวกับเกม คงสงสัยใช่ไหมครับว่า เกมเนี่ย สามารถทำเป็นอาชีพได้จริงหรอ เอาละครับผมจะพาย้อนกลับไปในอดีตก่อน ไปดูประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ e-sport ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร บอกได้เลยนะครับว่าผมจะย้อนไปในปี 1972 เนี่ย หน้ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ประเทศอเมริกา ได้มีการจัดแข่งขัน แห่งแรกของโลก ที่มีชื่อเกมว่า Space War เป็นเกมการแข่งขันภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งเกม Space War เนี่ย เป็นเกมยิงที่ต้องมีพื้นฐานเป็นเกมแรกๆ เกมเนี่ยง่ายมากครับ แค่ ใช้เมาส์เพียงตัวเดียว ขยับยิงศัตรู แต่อย่าให้ศัตรูยิงเราเด็ดขาดนะครับ เพราะเราจะตายนั่นเอง นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ e-sport นะครับ ที่ ในปี 1972 ต่อมาก็ได้รับความนิยมแพร่หลาย ภายในประเทศ ออกสู่ต่างประเทศแล้วก็ออกสู่ทั่วโลกนั่นเองครับ ก็ หลังจากนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆนั้น ผมบอกเลยว่า อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ย เข้ามามีบทบาทกับเกมเป็นอย่างมากครับ ไม่ใช่แค่กับเกมอย่างเดียวสิ กับชีวิตของเราด้วยนั่นเอง ถือว่าขาดไม่ได้เลย ซึ่ง ผมจะมาเจาะลึกด้านเกมกันนะครับ ก็ เนี่ยอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ย มันเข้ามาช่วยในการเล่นเกมผ่านระบบออนไลน์ แทนที่จะเล่นเครื่องเดียวกันร้านเดียวกัน ซึ่งประหยัดเวลาค่าใช้จ่าย ค่ารถเมล์ ที่ต้องนั่งสองป้ายเพื่อไปลงเล่นร้านเกมเดียวกัน ซึ่งบอกเลยว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มีความสะดวกสบายตรงนี้ เมื่ออินเทอร์เน็ตคาเฟ่แพร่หลาย จึงทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นมานะครับ ก็ เริ่มจากการแข่งขัน ออนไลน์ จากนั้นเข้ามาคัดในร้านเกม ซึ่งบอกเลยว่าการแข่งขันของเกมเนี่ยเข้มข้นเป็นอย่างมาก ซึ่งเกมในตอนนั้นในช่วงแรกๆที่นำมาแข่งหลักๆเลยก็จะมี 3 เกมนั่นเองคือ เกมแรกคือ Quake เกมที่ 2 คือ Counter Strike และ StarCraft นั่นเองครับ ในช่วงนั้นถือบอกได้เลยนะครับว่า 3 เกมนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เกมแรกคือเกม Quake เป็นเกมยิงปีศาจ ส่วนที่ 2 คือ Counter Strike เป็นเกมยิงฝ่ายตรงข้ามที่ เป็นทีม 5-5 สู้กันจะแบ่งเป็นฝั่งตำรวจและฝั่งโจรนั่นเองครับ ก็ส่วนที่ 3 ก็เป็นเกม StarCraft เป็นเกมวางแผนที่ต้องเอาชนะฝ่ายตรงข้าม ซึ่ง 3 เกมนี้ เป็นจุดเล็กๆในการเป็นแรงผลักดันของวงการ e-sport ในไทย บอกได้เลยว่าการแข่งขัน e-sport ในไทยเนี่ย ซึ่งคุณจะเป็นเกมเมอร์แล้ว ที่จะขาดไม่ได้คืออุปกรณ์ อย่างเช่นเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง แล้วก็แผ่นรองเมาส์ ถ้าให้เปรียบ เทียบเลยก็คือสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนรองเท้าวิ่ง รองเท้าบอล หรือไม้แบต มันก็คืออุปกรณ์การแข่งขันนั่นเองนะครับ ก็จะว่าไปเนี่ย เกมเนี่ยไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่น หรือออกไปข้างนอกตากลมตากฝนเหมือนคนอื่นเขา คงจะคิดว่าเกมเนี่ยมันเหนื่อยได้ยังไง ก็ยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลนะครับ ต้องใช้ ขาในการเตะ บาส ต้องใช้มือในการชูต ส่วนแบดต้องใช้ไม้ข้อมือในการตี และต้องฝึกฝนอยู่เป็นประจำ e-sport ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เปรียบเทียบคือ มันก็ต้องลงแรง ทั้ง เงินเดือน มีเงินเดือนต้องใช้สายตาในการมองเนาะ ใช้ความคิดในการวิเคราะห์ ใช้จิตวิทยาในการวางแผนต่างๆ ใช้มือในการจับเมาส์กดคีย์บอร์ดให้คล่องแคล่ว เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ต่างกันเลยนั่นแหละครับ ต้องเสียทั้งเวลา ความทุ่มเท บอกให้ได้เลยนะครับว่า นั่นแหละครับ มันก็คือกีฬา เมื่อมีการแข่งขัน ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จึงมี การแข่งขันใหญ่ๆ ของผู้พัฒนาเกมที่บางรายการจะมี 1 ปี 1 ครั้ง ซึ่งเงินรางวัลสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่น Dota 2 ในรายการ TI มีเงินรางวัลสูงถึง 600 ล้านบาท โห ผมบอกเลยนะครับว่า 600 ล้านบาทนี้ เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเป็นมหาเศรษฐีได้เลยทีเดียว ส่วนเกมต่อมานะครับก็ League of Legends นะครับ 228 ล้านบาท ซึ่งช็อกมากๆเลยครับ การแข่งครั้งเดียว 228 ล้าน โดย 2 เกมที่พูดมาเนี่ยจะเป็นเกมแนว MOBA นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมา เรามาเปลี่ยนแนวกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นเกม Fortnite นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเกม Fortnite เนี่ย เป็นเกมที่ต้องเอาชีวิตรอด Survivor ที่จะมีคน 100 คน แล้วเราเนี่ยต้องเป็นคนเดียว last man standing ที่จะต้องเอาชนะให้ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับ ที่จะเอาชนะ คุณจะเอาชนะโดยวิธีไหนก็ได้ แต่ว่ามันก็ยากอยู่ดีนะครับ ผมจะพาย้อนไปในปี 2562 เด็กหนุ่มวัย 16 ปีชื่อว่าคลาย เกลียดอฟ ได้ชนะเลิศในเกม Fortnite ชิงแชมป์ประเภทเดี่ยว และคว้ารางวัลไป 3 ล้านเหรียญหรือประมาณ 90 ล้านบาท ซึ่งบอกได้เลยว่า พลิกชีวิตกันเลยทีเดียว คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า 600 ล้าน 200 ล้าน 60 ล้าน 90 ล้าน เขาไปเอาเงินมาจากไหน ทำไมรางวัลมาถึงได้เยอะขนาดนั้น ผู้จัดไปเอาเงินมาจากไหน ไม่ต้องสงสัยกันไปนะครับ ผู้จัดเนี่ย เขาได้มาจาก เงินสปอนเซอร์ที่เข้าร่วมกับรายการนั้นๆ ที่จะแสดงโลโก้หรือนำแบรนด์มาใช้ แล้วก็โปรโมทกันนั่นเอง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการขายของภายในเกม อย่างเช่น skin ตัวละคร หรือการเก็บบัตรผู้เข้าชมในงาน ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือ e-sport กลายเป็นธุรกิจแบบเต็มตัวไปแล้วนั่นเอง ผมบอกเลยนะครับว่าจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย e-sport กลายเป็นธุรกิจแบบเต็มตัวไปแล้วนั่นเอง อีสปอร์ตเมื่อเกิดการแข่งขันที่เข้มข้นมากมายขึ้นมาเนี่ย อีสปอร์ต จึงมีทีมขึ้นมานะครับ โดยหนึ่งทีมเนี่ย บอกได้เลยว่า มีงบประมาณ ค่าตัวนักกีฬา การฝึกซ้อม สถานที่ อาหาร เงินเดือน สปอนเซอร์ เงินรางวัล สิ่งเหล่านี้ต้องมาหักลบกับเงินรางวัลที่ได้มาจากที่นั่นหรือชื่อเสียงของทีมนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมจะมาเล่าหรือมาบอกว่า 10 อันดับทีมที่ดังที่สุดในตอนนี้ และมีทุนหรือมูลค่าทีมนั้นมากมายมหาศาลเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนั่นเองนะครับ ทีมแรกเนาะจะเป็นทีมจาก T1 ประเทศเกาหลี ซึ่งเกมนี้โด่งดังมาจากเกม LoL ซึ่งมีผู้เล่นพรสวรรค์อย่างเฟเกอร์อยู่ในทีมนั่นเอง ซึ่งมูลค่าของทีมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 150 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆ ส่วนอันดับ 9 นั่นเองก็จะเป็น NRG Esport นะครับ ถือว่า NRG Esport เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับ โดยเกมที่ NRG Esport เป็นที่นิยมก็คือ Rocket League นะครับ ก็ Rocket League เนี่ยจะเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอล แต่เป็นฟุตบอลเกี่ยวกับรถบังคับที่ต้องนำทิศทางมีทริคต่างๆ ทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกฟุตบอลกลมๆเนี่ยเข้าประตู โดยมูลค่าทีมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ150 ล้าน 155 ล้านเหรียญ ส่วนทีมต่อมาครับ อันดับที่ 8 G2 Esport เป็นทีมจากประเทศเยอรมัน ซึ่งบอกเลยว่า G2 เนี่ยทำผลงานบอกเลยว่าได้ดีนะครับ แต่ก็น่าผิดหวังบ้างสำหรับแฟนๆ เนาะ ก็จะมีเกมLOL และ CSGO หรือ Valorant เป็นต้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามูลค่าของทีมเนี่ยอยู่ที่ 175 ล้านเหรียญเลยนั่นเอง ซึ่งต่อมาครับอันดับ 7 ทีมนี้ไม่ได้โด่งดังมาจากการแข่งขัน e-sport นะครับ แต่เป็นการดังมาจากผู้บริหารค่ายหรือเครือข่ายนั่นเอง อย่างเช่น Overwatch Counter แล้วก็ Call of Duty ซึ่งมีชื่อทีมว่า Enthusiast Gaming มีการลงทุนที่มหาศาล แล้วก็มีการโปรโมทแบรนด์ที่ดีทำให้ทีมเนี้ยดังนั่นเองครับ มูลค่าของทีมอยู่ที่ประมาณ 180 ล้านเหรียญนั่นเอง ก็อันดับต่อมานะครับ ทีมสัญชาติเกาหลี บอกเลยว่าทีมนี้เปรียบเสมือนดาราของประเทศเกาหลีนั่นเอง ก็ Gen.G Esport ทีมนี้ดังมากๆในประเทศเกาหลี ก็โด่งดังมาจากเกม Fortnite Overwatch PUBG Valorant Counter ก็มีนะครับ เกมไหนก็ดังดังนะ มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 185 ล้านเหรียญ ต่อมาอันดับ 5 ครับ Hundred Thieves ก็ทีม Hundred Thieves บอกเลยได้ว่าเกมนี้ดังทุกเกมเหมือนกันนะครับ ก็เกมนี้จะเป็น ดังทุกเกมใน FPS นะครับ ก็ แบรนด์เนี้ยจะเป็นเหมือนแบรนด์เสื้อผ้าที่เหล่าเกมเมอร์ ที่เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการขายสินค้า ที่มีสไตล์ ซึ่งมูลค่าทีมเนี่ย 190 ล้านเหรียญ ส่วนต่อมานะครับ ทีม FaZe Clan นะครับ เป็นทีมที่ ต่างประเทศที่ เพิ่ง เปิดตัวกับทีมไทยทีมแรกนั่นก็คือ PUBG Mobile นั่นเอง ซึ่งจะเป็นแนวหลักๆกันเลยก็จะเป็นแนว FPS First Person Shooting นั่นเอง ก็บอกเลยได้ว่าเกมนี้ทีมนี้ดังเอามากๆครับ มูลค่าของทีมก็ 305 ล้านเหรียญ ส่วนต่อมาครับทีม Liquid บอกเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่อยู่กับวงการ e-sport มานานมาก อยู่ตั้งแต่เริ่มต้น โดยสังกัดนักกีฬาเนี่ยจะมีมากมายปรากฏอยู่ในระดับโลกเสมอครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเกม CSGO Dota 2 Fortnite Rainbow Six Valorant PUBG ทีมนี้กวาดแชมป์มาหมดทุกรายการแล้วครับ ก็ ทีมนี้กวาดแชมป์มาหมดทุกเกมนั่นเองแหละครับ ที่กล่าวมา ก็มูลค่าของทีมก็ 310 ล้านเหรียญ ซึ่งบอกได้เลยว่าเยอะเอามากเหมือนมหาเศรษฐี เลยนั่นเอง ส่วนอันดับ 2 นะครับ ทีม Cloud9 ก็จะเป็นทีมที่มีการแข่งขันแบบเกมยิงๆ เหมือนกับทีม Liquid นั่นเองก็ แต่ก็จะมีเกม MOBA เล็กน้อยเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าทีมมูลค่า 350 ล้านนั่นเองครับ ส่วนทีมที่ 1 นะครับ จะเป็นทีม Solo Mid หรือ TSM ที่ วงการ e-sport รู้จักและคุ้นหูกันนั่นเอง ก็ TSM เนี่ย จะโด่งดังเรื่อง First Person นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้มาจากผู้สนับสนุน ซึ่งประเมินค่าอยู่ ซึ่งทีมเนี่ย ประเมินค่าอยู่ที่ 410 ล้านเหรียญนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเกี่ยวกับ e-sport ที่ผม ได้กล่าวมาคร่าวๆนั่นเองนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่ผมมานำเสนอให้คุณผู้ฟังนั่นเองครับ ก็ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ